วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีอ่าวันอ่าวันหยุดวันนี้นะครับนะวันอาทิตย์นี้ก็นะครับเรามีเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับนะที่ผมจับจองมาแล้วก็มีเหลือเพียงเท่านี้นะครับจะจะส่งให้พี่น้องไปกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราเหลือเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับใครที่ยังไม่มีนะครับเก็บได้รีบเก็บนะครับนะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับออกที่วัดหลวงปู่มหาศิลานะครับนะ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนะหลวงปู่เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับแล้วออกในที่นี่นะครับนะเป็นเหรียญของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับนี่พี่ นี่ครับพิธีพุทธาภิเษกนี่ครับผมบอกเลยยิ่งใหญ่อลังการนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ปู่อุดมทรัพย์นะครับแล้วก็เกจิหลายนี่ครับนี่ พระอาจารย์สุริยันนะครับ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ นี่ครับบอกเลยครับนะฮะหลายเกจิคณาจารย์นะฮะชื่อดังพี่นะฮะ แล้วก็นะฮะ ท่านสมอ่า นี่สมเด็จนะครับพระสมเด็จก็มานะครับนะพระสมเด็จก็มานะครับนี่ ผมบอกเลยครับนะวิธีนี้ครับยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับแล้วก็หลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ก็มานะครับผมบอกเลยว่านะฮะสุดแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้พี่นะฮะ สำหรับวันนี้ครับรายการที่หนึ่งเรามาลุยกันเลยพี่นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยครับ ย้ำว่าเหลือเพียงเท่านี้นะครับนะย้ำว่าเหลือเพียงรายการตามนี้เท่านั้นนะครับส่วนปลอกลูกปืนผมจะมาแกะให้ดูเลข code number กันครับนะใครจับจองใครไวใครได้นะครับนะก็มีอย่างห้าองค์สิบองค์ครับนี่ฮะสำหรับลูกปืนนี่ครับมารายการที่หนึ่งกันเลยครับรายการที่หนึ่งเราเป็นอย่างนี้พี่นะฮะ เป็นซีลเดิมนะครับนี่เป็นซีลเดิมอย่างนี้เลยนะครับไปแกะลุ้นเลข number กันครับเป็นกล่องกำมะหยี่แบบยาวครับนะฮะเป็นกล่องแบบกำมะหยี่แบบยาวครับรายการนี้เป็นชุดกรรมการหรือชุดของขวัญนะครับรายการนี้จะรับพระสามองค์นะครับนี่ จะมีประมาณนี้พี่ชายนี่ นี่ครับเป็นรายการเนื้อมหาชนวนนะครับเป็นจะโลหะนะครับนะฮะเป็นแล้วก็ชุบเป็นสามกษัตริย์นะฮะสามแบบพี่นะฮะรับพระสามองค์อย่างนี้เลยพี่นี่ ด้านหลังจะมีสองพิมพ์นะครับมีพิมพ์ลายเซ็นหลวงปู่แล้วก็มีพิมพ์นี่ครับเป็นอ่าเหมือนขี่เนี่ยครับเนี่ยฮะ มีสองพิมพ์นะครับนะฮะ รายการนี้ครับนะก็ เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับชุดนี้นะชุดกรรมการนะครับตอนจองอยู่ที่ประมาณ สองพัน ส่งได้นะครับตอนนี้อาพักออกแล้วนะครับนะเพื่อไม่เอาเปรียบกันนะพี่นะมันมีคนจับจองไว้บ้างแล้วนะครับราคาจองก็วันนี้ผมขอบวกแค่อีกหนึ่งร้อยอีกสองร้อยบาทนะฮะแล้วก็ปิดกันเข้ามาได้เลยพี่นะครับมีแค่ชุดเดียวนะนี่ชุดเดียวครับ สองพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเลยครับพี่ชายนะครับมีเก็บไว้ดีพี่นะชุดกรรมการของหลวงปู่มหาศิลานะครับกรมหลวงชุมพรนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปนะครับรายการนี้ครับ เป็นรายการที่สองนะครับของรุ่นนี้นะครับนะเป็นเหรียญเนี่ยฮะเป็นเหรียญหล่อ เนื้อเป็นจะโลหะนะครับนี่ แช่น้ำมันว่านร้อยแปดเขาอ้อนะฮะนำเลิกพิธีลุ้นฝังพลอยนะครับ สีประจำวันนะครับนี่ องค์นี้นะครับนะราคาจองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับวันนี้ผมขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีครับผมขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับแช่น้ำมันวัดเขาอ้อด้วยนะครับเนื้อเป็นจะโลหะนะครับแช่น้ำมันว่านร้อยแปดนะครับนี่รายการนี้นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับรายการที่แปดนะครับตอนนี้นะครับนะรายการที่แปดเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาตินะครับลุ้นหน้านวะนะฮะลุ้นหน้ากากนวะรายการนี้เปิดจองอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับวันนี้ผมขอ หกร้อยบาทนะครับวันนี้ผมขอหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลยครับผมขอหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเลยครับนะ นะหรือจะให้ผมแกะให้ดูเลยหรือยังไงเอาอันนี้ว่า เอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท ผมขออนุญาตไม่แกะนะครับพอมีองค์เดียวแล้วพี่เหลือองค์เดียวนะครับขอหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะองค์นี้ ต่อมาครับเป็นรายการที่เก้านะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ลุ้นหน้ากากเงินนะครับเนื้อมหาชนวนลุ้นหน้ากากเงินนะครับราคาจองที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมขอเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับขอที่ ขอที่หกร้อยบาทนะครับ สามอ่า สี่อ่ะผมขอที่หกร้อยบาทนะครับรายการนี้ เนื้อมหาชนวนนะครับ ลุ้นหน้ากากเงินนะครับรายการที่เก้านะครับขอหกร้อยบาทนะครับ นี่ฮะขอหกร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับ เป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับเปิดที่องค์ห้าร้อยบาทนะครับ ขอเปิดอยู่ที่องค์ห้าร้อยบาทนะครับใครจับจองไม่ทันนะครับขอเปิดที่องค์ห้าร้อยบาท นะครับนี่ฮะ สวยๆนะครับเนื้อปอกลูกปืนมีอยู่ประมาณ อ่าเจ็ดองค์นะครับนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดให้พี่น้องรับชมทั้งองค์นึงดีกว่าเผื่อพี่น้องยังไม่ได้เห็นกันนะผมขอเปิดให้พี่น้องรับชมกันสักครู่นะครับพี่ นะครับ นี่ฮะขออนุญาตตัดให้ดูครับหนึ่งองค์นี้นะรายการนี้เป็นรายการเนื้อปอกลูกปูนลุ้นลงยาแดงเขียวน้ำเงินนะครับ รายการนี้องค์ละ ห้าร้อยบาทนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตแกะให้พี่น้องรับชมนะครับ รายการนี้ครับนี่เป็นประมาณนี้นะลุ้นหลังสองพิมพ์พี่นี่ลุ้นลงยาครับนี่ ห้าร้อยบาทพี่ รุ่นนี้จะไม่มีรายการลุ้นนะพี่นะฮะรุ่นนี้จะไม่มีรายการลุ้นนะครับนะ นี่ครับ เลขโค้ดเบอร์ตามนี้พี่ นี่ฮะสามศูนย์แปดหนึ่งครับนะฮะสามศูนย์แปดหนึ่ง นี่ครับห้าร้อยบาทนะพี่ นะครับนี่ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวัดหลวงปู่นะครับพี่นี่ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการเนื้อปอกลูกปืนครับ เป็นรายการเนื้อปอกลูกปืนนะครับปอกลูกปืนอยู่องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับนี่ ตะกรุดปอกลูกปืนนะครับนะออกมาพระธาตุหมื่นหินนะครับของหลวงปู่เลยนะพี่นะฮะของแท้สบายใจได้นะครับผมอนุญาตแกะเลยนะห้าองค์ห้ารายการเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดสักครู่นะ โอ้โห รายการนี้ออกมายังสวยครับนี่ครับ มีลายเซ็นหลวงปู่นี่ครับเห็นไหมพี่ นะครับ สวยนะพี่นะ เก็บได้เก็บพี่ชายนะครับเก็บได้เก็บนะครับ ของแท้พี่ เลข code number หนึ่งเจ็ดเก้าสามนะครับเลข code number หนึ่งเจ็ดเก้าสามนะครับมีเก็บได้เก็บนะพี่เนาะนี่ครับในรายการนี้นะเลข code number หนึ่งเจ็ดเก้าสามนะครับ นะฮะพี่จำอ่าอันดับอ่าเลขไว้จำเลขโค้ดไว้แล้วกันแล้วก็โทรมาสั่งได้นะครับถือว่าอ่าเป็นรายการตะกรุดองค์แรกแล้วกันอ่าง่ายๆนะ ต่อมาองค์ที่สองครับตะกรุดองค์ที่สองนะครับ ต่อมาตะกรุดองค์ที่สองนะครับ ไม่นะไม่นะ ตะกรุดองค์ที่สองครับนี่ เดี๋ยวดูเลขโค้ดแป๊บนึงพี่นะ เลข code number เจ็ดเจ็ดเก้าพี่โอ้โหเกือบตองพี่ เลข code number เจ็ดเจ็ดเก้าเกือบตองพี่นะฮะองค์นี้นะครับองค์ที่สองนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับสามองค์หนึ่งพันบาทนะครับ สามองค์ผมให้หนึ่งพันบาทนะครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับนะตะกรุดองค์ที่สามนะฮะ ตะกรุดองค์ที่สามนะครับ เลข code number พี่มาดูกันครับเลข code number หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ รายการนี้ที่ code number หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับตะกรุดองค์ที่สามนะครับนะฮะ นี่ฮะ ต่อมาตะกรุดองค์ที่สี่นะครับพี่ชายนะฮะตะกรุดองค์ที่สี่นะครับขออนุญาตตัดก่อนนะครับนะตะกรุดองค์ที่สี่นะครับ นี่ฮะ ตะกรุดองค์ที่สี่ครับนะมาดูเลข code number ครับตะกรุดองค์ที่สี่เลข code number แปดสองหนึ่งนะครับเลข code number แปดสองหนึ่งนะครับนะฮะรายการนี้นะฮะ นี่ฮะ แปดสองหนึ่งนะครับ ตะกรุดองค์ที่สี่นะครับต่อมาตะกรุดองค์ที่ห้าครับพี่ชาย ตะกรุดองค์ที่ห้านะครับขออนุญาตเปิดนะครับ ตะกรุดองค์ที่ห้าครับเลข code number หนึ่ง นี่นะเลข code number หนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับ ตะกรุดองค์ที่ห้านะครับ นี่ฮะ อ่าลองเลือกชมดูนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับสำหรับวันนี้ครับ อี พี เช้านี้ก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวชมกัน อี พี ต่อไปชอบถูกใจกันไหนปิดกันเข้าได้เลยนะครับพี่ๆนะฮะวันนี้ก็ฝากขอบคุณท่านติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่